นี่เรียกได้ว่าสั้นๆมากทุกคน คือคือวันนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะพาสรุปอัปเดต เกี่ยวกับอัปเดต สองจุดห้า ทุกคน เกี่ยวกับซึ่งจะเกี่ยวกับ chapter สามนะทุกคน และนี่อะไรเนี่ย ผมก็กด yes ไปแล้วนะ ซึ่งมี เอ็น พี ซี ด้วยทุกคน มี Obby ด้วยนะทุกคน และฝั่งนี้ก็เป็น VIP นะทุกคน ซึ่งผมก็ยังไม่ไม่สามารถซื้อ VIP เป็น Obby VIP เหรอ ใช่ปะโอเค โอเคร้อยเก้าเก้าบาทร้อยเก้าเก้า Robux แค่แค่ถูกเหลือเกิน นี่ฮะ chapter สาม Disleaf มันก็มันก็อยู่ระหว่างพัฒนาที่ว่า test the game system นะทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันเลยทุกคน ตอนนี้เข้ามาสู่ในตัวเกมเรียบร้อยแล้วทุกคน เสียงอาจจะเบาหน่อยนะทุกคน เพราะว่าผมใช้โทรศัพท์เลือกรุ่นอื่นนะทุกคน เป็นรุ่น True Alpha ห้าจี ทุกคน ถ้าถ้ามือถือภาพภาพเสียงกันก็ขออภัยด้วยนะทุกคน นี่นะ ก็จะเป็นก็จะเป็น map ที่เคยใช้ตั้งแต่ Poppy Playtime ภาคสาม Explore หรือ map ที่โดนแบนไปแล้วทุกคน ซึ่งตอนนี้เขากำลังทำโปรเจกต์ใหม่อย่าง Poppy NewGame ครับ เปลี่ยนเป็น Bloodbath เป็น New Game ซะงั้นครับทุกคนกลัวเหมือนกลัวจะจะกลัวลิขสิทธิ์ฮะ แต่เดี๋ยวผมจะเร่งเวลาทุกคนเพราะว่าเกมแบบนี้ไม่มีปุ่มวิ่ง รอทุกคนบอกเลยใช้เวลานานมาก โอ้โห ตรงนี้
What the hell? Oh my God.
ใส่เลือดมาด้วยทุกคน น่ากลัว นี่ฮะ พอเข้ามาก็จะเป็นต้นมีต้นไม้อยู่ข้างหน้าฮะ อยู่ และมีดาวข้างบน และแบบนี้แบบนี้เขาเขาปล่อยอัปเดตโดยช่องผมนะทุกคนอย่าลืมติดตามด้วย นี่ฮะ มี Playhouse ห้องแก๊ส และก็โรงเรียนบ้าน และก็ Counselor Office ทุกคน ดูเหมือน ดูเหมือนแบบนี้จะยังไม่เสร็จเนี่ยดูเหมือนแบบนี้จะยังไม่เสร็จนะทุกคน กรุณารอรอจนกว่า แบบนี้ฮะ จะถูกปล่อยฮะ ผ่านช่องทาง YouTube ทุกคน หรือไม่ก็ Twitter แหละ